ส แล้วก็พัชรพลได้ล่ะเปิดลูกนี้สวยครับโฉบมาถึงแล้วโอ้มีตัวสุดท้ายครับ โอนต้องหุบเข้ามาช่วยนะครับออสการ์คาวครับ
โอ้โหจังหวะหลุดเข้าไปเกือบได้ยิงครับปรินาบองซ่าครับ ออสการ์คาวมาจะสกัดไว้ได้ในจังหวะสุดท้ายครับดูภาพช้าครับ แทงขึ้นมาโอ้โหแตะแต่ไปแตะจังหวะแรกเนี่ยแตะไม่ดีครับมัน
จูลี่โดนสุชนตามประกบอยู่เปิดเตะมุมเข้ามาสกัดไม่ดีโดนยิงซ้ำอีกทีครับโอ้เอาจนได้ครับเป็นประตูขึ้นนำเลยครับของแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับ หนึ่งศูนย์
จังหวะสุดท้ายน่าจะเป็นอนุวัฒน์นะครับที่ชาร์จเข้าไปครับจังหวะหน้าประตูเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งจูลี่ครับ แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นครับแต่สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นอนุวัฒน์ครับที่ยิงจ่อๆเข้าไปครับหนึ่งต่อศูนย์ครับทางฝั่งทีมเยือนขึ้นนำแล้วครับ
ดาบก่อนหน้าหน้ามีจูลี่ครับที่ยิงไปติดก่อนนะครับ ได้ซ้ำอีกทีระยะเผาขนนะ
ดูภาพช้าครับลูกเปิดของทศวีครับ โอ้โห จริงๆสกัดออกมาได้แล้วนะครับแผงหลังของ โอ้โหแต่บอลมันไม่พ้นอันตรายครับตรงนั้นครับ ฟาริสเนี่ย ดีดออกมาแล้วครับแต่บอลมันมาเข้าหน้าของอนุวัฒน์พอดีครับยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็จิ้มเข้าไปครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โห
ทุ่มมา ธนัทคืนข้ามดีครับให้สุดโยนลูกนี้ขึ้นมงแล้วก็ชนกันโอ้โหบอลไม่เข้ากรอบครับ โอ้เป็นสมงซ่านะครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับ จังหวะผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์ด้วยนะครับ ลูกเปิดทางด้านขวาครับของวิชรุตครับแล้วก็ โอ้โหคือเหมือนชกบอลไม่โดนเองนะครับวิชยะแต่ว่า บอลมันก็ไม่เข้าศีรษะของปริ้นเหมือนกันครับ โดนตัวเขาแล้วก็บอลออกหลังไป
หยอดเตะมุมลูกนี้เข้ามาเสาไกลโขกแล้วก็โดนไม่เต็มครับทาเลส มีทั้งทาเลสมีทั้งบงซ่าเลยครับ แหมกิติพงศ์ แล้วเปิดย้อยมาโขกเล่นทางก็ปัดได้ปลายมือครับโอ้ super save ครับวิชยาแก่นทอง
โอ้โหน่าเหลือเชื่อครับไม่ได้ประตูครับตีเสมอครับอุทัยธานี เอฟซีครับลูกโขกของปรินอมงซ่า บอลนี่จะเข้าอยู่แล้วครับ วิชยะ ปัดออกมาเฉยเลยครับดูครับลูกเปิดของพัทรพลครับมงย้อนไปโอ้โห เขาบอกว่า super save ครับลูกนี้ มือซ้ายครับ ปัดออกหลังไปได้ครับ ชายครับลูกเปิดจากทางด้านขวาของ ธรรมรัตน์ครับ แล้วธนัทตะต่ออีกทีครับแต่ว่า บอลมันไม่เข้ามือของวิชยาครับ
นี่ถ้าโดนเต็มเต็มข้อหน่อยมารัตครับ ตัดเข้าในมานะจิ้มขึ้นหน้าแต่ว่าธรรมรัตคว่ำไป เบิ้ลอีกทีทิ้งมาถึงพัทรพลเส้นหลังด้วยครับโยนย้อนกลับมาลูกนี้สองคนแต่งแล้วก็ยิงตีเสมอครับโอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาจนได้ครับเป็นธนัทวงศ์สุภลักษณ์นะครับกระทุ้งประตูตีเสมอให้กับอุทัยธานีไปแล้ว
โอ้โหความพยายามเป็นผลสำเร็จจริงๆครับสำหรับทางฝั่งอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ เริ่มครึ่งหลังมาบุกแหลกครับแล้วก็บอลเปิดจากด้านข้างครับสุดท้ายตกมาถึงธนัทวงศ์สุภลักษณ์ครับ กดเข้าไปครับเป็นประตูเสมอเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง ดูภาพช้าครับบอลของพัทรพลครับตัดเข้ามาแล้วก็มาเลยปิ้นมาครับ แต่มาเข้าทางธนัท จับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ สกอร์เท่ากันแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วอุทัยธานีครึ่งหลังเนี่ยดีกว่าด้วยครับอาจจะลุ้นประตูชัยได้ครับ
อุดไม่อยู่ครับเกมรับของระนอง
อุทัยธานี เอฟ ซี ครับเป็น
ดูจังหวะนี้ก่อนครับหลุดมาแล้วยิงหักข้อครับยังเซฟได้แล้วก็โจชัวครับ เคลียร์ถึงก่อนนิดเดียวครับโอ้โห เกือบจะแซงขึ้นนำนะครับอุทัยธานี
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับเกือบได้ประตูที่สองครับอุทัยธานี แต่จังหวะนี้เนี่ยโจชัวเจ็บไปแล้วครับ นี่ครับฉวยโอกาสตักบอลเร็วเข้ามาแล้วคนยิงเป็นพัทรพลครับทางวิชยาในปัดได้แล้วก็ กำลังจะเข้าทางของทาเลสครับแต่ว่าโดนโจชัวเนี่ยสไลด์ทิ้งไม่ได้ก่อนครับ
ก็นั่นแหละครับผู้สินเป่าจบเกมครับ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับอุทัยธานี เอฟ ซี กับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับ
เกมนี้ระนองนำก่อน